มีบทสนทนาลับเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา มันไม่ใช่เสียงกระซิบของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงเพลงที่เราเปิดฟัง แต่เป็นภาษาของโลกใบนี้ ภาษาที่เก่าแก่กว่าพวกเราทุกคน และเพื่อนสี่ขาที่นอนอยู่ข้างๆคุณตอนนี้ คือหนึ่งในไม่กี่ชีวิตที่กำลังรับฟังมันอยู่ เคยสังเกตไหมครับ ในคืนที่เงียบสงัด จู่ๆสุนัขของคุณก็ลุกพรวดขึ้นมา หูตั้งชัน ดวงตาจ้องเขม็งไปยังความว่างเปล่าที่มุมห้อง หรือบางทีตอนที่เรากำลังเดินเล่นกันเพลินๆ มันกลับหยุดชะงัก แล้วเห่าใส่พุ่มไม้ที่ดูไม่มีอะไรผิดปกติ เราอาจจะหัวเราะแล้วบอกว่ามันคงแค่หูแว่วไปเอง แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะครับ ถ้าในความเงียบงันสำหรับเรา คือโลกที่เต็มไปด้วยเสียงสำหรับพวกมัน ความจริงก็คือ หูของมนุษย์เรานั้นมีข้อจำกัด เราเปรียบเหมือนคนที่ยืนอยู่ในห้องสมุดขนาดใหญ่ แต่กลับอ่านหนังสือได้แค่ชั้นเดียวเท่านั้น เราได้ยินเสียงในย่านความถี่ประมาณ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ อะไรที่สูงกว่านั้นหรือต่ำกว่านั้น มันคือความเงียบสำหรับเรา แต่สำหรับสุนัข ชั้นหนังสือของพวกมันกว้างกว่านั้นมาก พวกมันได้ยินไปถึง 45,000 หรือบางสายพันธุ์อาจสูงถึง 65,000 เฮิรตซ์ นั่นหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเสียงเล็กๆที่เราไม่มีวันได้ยิน คือเสียงที่ดังชัดเจนในโลกของพวกมัน เสียงหวีดแหลมของค้างคาวที่บินผ่านในยามค่ำคืน เสียงร้องจี๊ดจี๊ดของหนูที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดิน หรือแม้แต่เสียงการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางชิ้นในบ้านของเราเอง ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของบทสนทนาที่พวกมันได้ยินอยู่ทุกวัน มันไม่ใช่พลังวิเศษ แต่มันคือมรดกที่ถูกส่งต่อมาจากบรรพบุรุษนักล่าของมัน ลองจินตนาการย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ บรรพบุรุษของสุนัขไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อรอให้เราเกาคางให้ การอยู่รอดของมันขึ้นอยู่กับความสามารถในการฟัง เสียงแห่งชีวิตและเสียงแห่งความตาย เสียงเสียดสีของใบหญ้าที่แตกต่างไปเพียงเล็กน้อย อาจหมายถึงเหยื่อที่กำลังเคลื่อนไหว หรือผู้ล่าที่กำลังย่องเข้ามาใกล้ หูที่วิวัฒนาการมาเพื่อจับเสียงความถี่สูง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่ใช้แยกระหว่าง การได้กินกับการถูกกิน เราได้ยินเสียงฟ้าร้องที่ดังสนั่น แต่พวกมันได้ยินเสียงการเปลี่ยนแปลงของแรงดันอากาศก่อนที่พายุจะมาถึง เราได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่บนถนน แต่พวกมันอาจได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถของเราตั้งแต่ยังไม่เลี้ยวเข้าซอยด้วยซ้ำ หูของพวกมันไม่ได้แค่ดีกว่า แต่มันแตกต่างโดยสิ้นเชิง มันถูกออกแบบมาคนละวัตถุประสงค์ เหมือนที่เรามีดวงตาที่มองเห็นสีสันได้หลากหลาย เพื่อแยกแยะผลไม้สุกกับผลไม้ดิบ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันลึกซึ้งกว่าแค่ชีววิทยาครับ การที่สุนัขได้ยินในสิ่งที่เราไม่ได้ยิน มันสอนให้เราตระหนักถึงความจริงข้อหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือ โลกที่เราสัมผัสได้ไม่ใช่โลกทั้งหมดที่มีอยู่จริง มันบังคับให้เราต้องถ่อมตนลง และยอมรับว่าการรับรู้ของเรานั้นมีขีดจำกัด แล้วมันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า มีเสียงอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะกำลังพลาดไป ไม่ใช่แค่เสียงความถี่สูง แต่เป็นเสียงในเชิงเปรียบเปรย เสียงของความรู้สึกที่ไม่ได้ถูกเอ่ยเป็นคำพูดจากคนที่เรารัก เสียงของความเหนื่อยล้าในแววตาของเพื่อนร่วมงาน หรือเสียงของธรรมชาติที่กำลังร้องขอความช่วยเหลืออย่างเงียบๆ เราอาจจะไม่ได้มีหูที่วิเศษเหมือนสุนัข แต่เราทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่าหัวใจที่สามารถใช้ฟังเสียงเหล่านี้ได้ บางทีความเงียบของสุนัขในบางครั้งไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือช่วงเวลาที่มันกำลังฟังโลกอย่างตั้งใจที่สุด และบางทีบทเรียนที่แท้จริงที่เราได้จากเพื่อนสี่ขา ไม่ใช่เรื่องของความซื่อสัตย์เพียงอย่างเดียว แต่คือการเรียนรู้ที่จะหยุดและเงี่ยหูฟังในความเงียบ ครั้งต่อไปที่คุณเห็นสุนัขของคุณนิ่งเงียบ ดวงตาจ้องมองไปยังที่ไกลๆ อย่าเพิ่งรีบสรุปว่ามันไม่มีอะไร ลองหยุดนิ่งไปกับมันสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองถามตัวเองดูเบาๆ มีอะไรที่เรากำลังพลาดไปหรือเปล่า